สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Channel ยูทูบ นะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวแอดจะลงรัฐบาลเนาะ จริงๆจะลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ลืม ทำนู่นทำนี่ก็ลืมเลย อ่า ก่อนไปดูรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเดือนกุมภาเนาะ แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ กันด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดเนาะ แล้วก็ฝากแอด อ่า ฝากเพจแอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามด้วยนะ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะ แล้วว่าว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะ ฝากอีกเพจนึงแอดฝนรวยทรัพย์สองเนาะ เป็นเพจสำรองเนาะ แอดก็จะลงแนวทางทั้งสองเพจอะเนาะ ใครติดตามเพจไหนหรือจะติดตามทั้งสองเพจเลยก็ได้เนาะ ไปเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แอดหน่อยนะจ๊ะ อ่ะมาดูรัฐบาลนะ เลขดัง แอดจะไม่ลง แอดจะไม่ แอดจะฉีกแนว ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เลขกำลังวันพรุ่งนี้หนึ่งสี่หกนะสามตัวสองตัวเน้นบนแปดห้านะ รัฐบาล ไปจ้ะ เด่นหนึ่งนะจ๊ะหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง อ่าสามตัว สามตัวแตก เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ด สองศูนย์ แอดลงแค่นี้พอเนาะ เลขเยอะก็จะแบบว่า เดี๋ยวจะ อันอีก โอเคเนาะ งวดนี้เด่นหนึ่งฟันหนึ่ง เจาะหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง อันนี้ว่าไปตามสูตรเนาะสูตรแอดอะ พรุ่งนี้เลขกำลังวันหนึ่งสี่หก เลขกำลังวันหนึ่งสี่หก สองตัวเน้นบนเน้นบนแปดห้าเนาะ อ่ะรอบนี้แอดก็ได้ประมาณนี้เนาะเด่นหนึ่งเจาะหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองสามตัวก็ สามตัวเด่นเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองศูนย์ โอเคนะจ๊ะงวดนี้ ก็รัฐบาลแอดก็เลขอันเยอะเนาะ อันนี้ว่าไปตามสูตรเนาะสูตรแอดได้มาประมาณนี้ ผิดถูกว่ากันไปตามสูตรเลยจ้า แอดก็คิดจากสูตรอะเนาะไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรทั้งนั้น เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีถ้าคืนนี้ฝันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกเนาะ โอเคนะวันนี้รัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะสองห้าหกเจ็ด แอดได้เด่นหนึ่งฟันหนึ่งเจาะหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง อ่าสามตัวเด่นเก้าหนึ่งเจ็ด สองศูนย์ โอเคนะจ๊ะงวดนี้ ก็เล่นกันเบาๆนะจ๊ะรัฐบาลอันเยอะด้วย ก็แล้วแต่สะดวกเนาะใครชอบก็ตามนะจ๊ะโอเคนะงวดนี้แอดไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสามน้อยเนาะ วันนี้เยอะหน่อย เดี๋ยวคลิปถัดไปสามน้อยกับลาวพัฒนาเนาะโอเควันนี้แอดไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปถัดไปจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า